เจมส์ที่ตื่นขึ้นมาก็นอนฟังเสียงกุกกักเหมือนมีคนพยายามจะปีนขึ้นบ้านกับเสียงร้องเรียกชื่อเจมส์ดังอยู่แถวๆบันไดบ้านแต่คืนนี้เมื่อเจมส์พยายามที่จะปลุกเพื่อนมันก็เกิดเรื่องที่น่าแปลกขึ้นมาเพราะไม่ว่าจะพยายามปลุกยังไงเพื่อนทั้งสองคนก็ไม่รู้สึกตัวพวกเขาไม่ยอมตื่นขึ้นมาเลย ด้วยความที่เจมส์รู้สึกกลัวเอามากๆก็เลยนั่งสวดนะโมตัสสะนะโมตัสสะวนไปเวียนมาอยู่อย่างนั้นแต่มันก็มีเสียงคนแก่ที่ดังแทรกขึ้นมาว่า
กูจะมาสิงตัวมึง <laughs> ยายมึงเคยบูชากู ตอนที่ยายมึงตาย มันยังไม่ได้มอบทายาทให้มึง
พอเจมส์ได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจว่ามันคืออะไรกันแน่เสียงดังกล่าวมันดังแถวตรงบันไดบ้านอยู่พักหนึ่ง จากนั้นมันก็เงียบลงไป แล้วเจมส์ก็นอนกลัวตัวสั่นจนผล็อยหลับลงไปตอนไหนก็ไม่รู้ พอถึงตอนประมาณตีสองนิวก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมานั่งร้องไห้ พอเจมส์ถามว่าเป็นอะไร นิวก็บอกว่าเขาฝันร้าย ในฝันนั้นมันมียายแก่คนที่พวกเราเห็นแกพยายามจะปีนขึ้นบ้านเมื่อคืนก่อนเขาบอกว่าจะมาเอาเราทั้งสามคนไปอยู่ด้วย พอได้ฟังเรื่องของความฝันที่นิวเล่าพวกเราก็เกิดหวาดกลัวจนแทบจะนอนกันไม่หลับ